สัตว์ประหลาดสองมิติกาวาด้อน สูงตั้งแต่ 40 เซนติเมตรไปจนถึง 30 เมตร มีน้ำหนักตั้งแต่ 400 กิโลกรัมไปจนถึง 20,000 ตัน กาวาด้อนเป็นสัตว์ประหลาดที่เกิดมาจากภาพวาดของพวกเด็กๆ แต่ว่าได้รับรังสีคอสมิกเข้าไป ก็เลยทำให้มีรูปร่างขึ้นมา และจะหายไปเมื่อพระอาทิตย์ตกดิน ในตอนแรกกาวาด้อนมีขนาดตัวที่เล็ก แต่เมื่อเวลาผ่านไปด้วยการแก้ไขภาพวาดของพวกเด็กๆทั้งวาดบรรยากาศที่ใหญ่ขึ้นและ หรือไม่ก็วาดภาพบริเวณลานกว้าง ทำให้ตัวของกาวาด้อนมีขนาดตัวที่ใหญ่ขึ้น แต่จะว่าไปทั้งที่กาวาด้อนตัวเล็กนั้นมีขนาดนั้นมีน้ำหนักถึง 400 กิโล แต่ดูเหมือนว่าเด็กคนนั้นจะ ถือได้สบายๆเลยล่ะครับ <laughs> ลักษณะพิเศษของกาวาด้อนก็คือ มีผิวหนังที่อ่อนนุ่มทำให้สามารถ สะท้อนการโจมตีได้ไม่ว่าจะเป็น กระสุนนำวิถีของกองกำลังพิทักษ์โลกหรือไม่ก็ การโจมตีของอุลตร้าแมนเบลซาก็ ไม่สามารถทำอะไรมันได้มากนักนะ และจนกว่าจะพากาวาด้อนที่ขี้เซานอนอยู่กลางเมือง ให้ออกห่างจากตัวเมือง อุลตร้าแมนเบลซาก็ ลำบากถึงขนาดที่ลากตัวมันจนถึงเย็นเลยล่ะครับ แล้วนี่ก็เป็นการปรากฏตัวในรอบ 58 ปีของกาวาด้อน นับตั้งแต่การปรากฏตัวในซีรีส์ อุลตร้าแมนรุ่นแรกตอนที่ 15 ใน ปี 1966 ก็เป็นกาวาด้อนแบบ A-Type แล้วนะครับ เพราะว่าตัว B-Type เนี่ยมัน ไม่น่ารักสักเท่าไหร่เนาะ ไม่สิ มันไม่น่ารักเลยซะมากกว่า ตัว A-Type มัน น่ารักกว่าแล้วน่าจะขายดีกว่า ละมั้งนะ <laughs>